ก็เป็นสามตอนสุดท้ายที่เราต้องรุ้นกันครับ
ตอนสุดท้าย
เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังสลับขั้วกันอยู่นะครับ ยังไม่ไม่ลงตัวในเรื่องความรักแต่ละคน ก็ต้องไปเคลียร์ปมกันเองว่าปมนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ถ้าเคลียร์กันแล้วจะลงเอยกันยังไง ในสามตอนสุดท้ายนี้ก็จะเคลียร์ทุกอย่างให้คนดูรู้สึกว่าสนุกแล้วก็มันไปด้วยกันครับ
มันยังชุลมุนวุ่นวายยังอยู่ไหมคะ
มันก็ชุลมุนตั้งแต่แรกใช้คำว่ามั่วกันเลยดีกว่าตอนแรก
มั่วมั่ว มั่วกันตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วค่ะ
ใช่เขาเขาก็ไปในในส่วนที่จะต้องตามหาคดีอะไรเงี้ยของเตชิตส่วนผมก็ก็มีปมในในใจของผมอยู่แล้ว นี่ก็เป็นตัวกลาง นี่ก็เป็นตัวเริ่ม มั่วสนุกดีครับ
อีกสามตอนสุดท้ายมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราก็ไม่อยาก spoil เยอะนะ แต่ว่าเอาเป็นว่า คือคุณจะไม่มีทางคาดเดาอะไรได้ เออ มันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็สนุกมาก สนุกขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ อยากให้ติดตามมันมันได้ทั้งแบบ ทั้งความตื่นเต้น ทั้งความอมยิ้มน่ารัก หรือว่าจะแบบ แบบหัวเราะอะไรก็ได้หมด
พี่พลอยในเรื่องจะมีเซอร์ไพรส์จะมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวสามตอนสุดท้ายนี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะก็รอดูว่าเออตัวไปดาวอ่ะจะจำคุณเตได้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นจังหวะที่แบบว่าทุกคนไม่คาดคิดเลยค่ะว่าแบบเอ้าอยู่ดีก็จำได้จะเป็นอย่างนั้นไปก็ฝากติดตามชมด้วย
งั้นอยากให้แต่ละคนฝากเลยค่ะถึงความเข้มข้นของละครว่าอีกสามตอนสุดท้ายจะได้ดูได้ชมอะไรบ้างแฟนๆ
ครับก็อยากจะฝากไว้ก่อนเนี่ยปางเสน่หาในจังหวะที่ในช่วงสามตอนสุดท้ายนี้ครับก็ลุ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว ความสนุกความฟินก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าจุดเริ่มต้นมันมันฟินกันขนาดไหนมันมันขนาดไหน ไม่อยากให้พลาดช่วงโค้งสุดท้ายครับติดตามกันต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว หลาย ๆ คนอาจจะแบบมีรำคาญคู่เราค่อนข้างเยอะเพราะว่าเอ๊ะไม่ไม่รักไม่รักกันสักทีไม่ลงรอยกันสักที จะแบบทะเลาะกันไปถึงไหน อยากบอกว่าสามตอนสุดท้ายเนี้ยอย่าพลาดเลยความสนุกนะคะ ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะคลี่คลายในช่วงนี้แหละ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะปางเสน่หา
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกปมเนี่ยมันจะคลายแล้วภายในสามตอนนี้เนาะก็ขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานค่ะดีด้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกท่านเลยที่ได้มาร่วมงานกันเนาะก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องปางเสน่หาอีกฉบับหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยไม่คาดคิดเนาะแล้วก็น่าติดตามค่ะ
แล้วก็
ห้ามพลาดครับ ใกล้จบแล้ว สนุกมาก เรตติ้งดีสุดๆเลย ขอบคุณทุกคน ครับ
กระแสด้วยค่ะกระแสดีแฟนคลับมาเต็มเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็
ก็มันเป็นการลุ้นระหว่างระหว่างคู่ด้วย ในส่วนของเขาก็เป็นคู่จิ้นคู่จิ้นในในในเรื่องที่แล้ว
จริง
แล้วก็เป็นในจังหวะที่ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สมหวังหลายๆคนแหละนะแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจส่วนผมก็เขาก็ตามมาในเรื่องอีซีแดงในเรื่องที่แล้วเหมือนกัน
เออ
ก็สมหวังในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความมุ้งมิ้งน่ารักของคู่
เออ
ค่ะ
นี้ ความบู๊ที่ได้ใหม่ๆจากน้องโก้
โอ้โห
เพลินกันเลยทีเดียววันนี้ก็เลยได้กำลังใจจากแฟนคลับของพวกเรา
ค่ะ
ครับ
ทุกคนอย่างเต็มที่ครับ
จากตอนก็ต้องมาลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยค่ะ
อาริกาโต
โอไซมา
เออเออ
สให้
ขอบคุณครับ
ใช่